แม่น
ญี่ปุ่นนั่นแหม
เออค่ะ
สนามบินแตกอะบ่แม่นว่าบ่เบิ่งเด้
แม่นค่ะนี่ค่ะทุกคน
เบิ่งอยู่แต่ว่า ถ้าสิให้เขาไปฟังหมอลำบ่ฟังนั่นฟังนี่หั่น
อาค่ะอีหล่าขึ้นประมาณเกือบ5 ทุ่ม
ฟังได้อยู่แต่ว่าหึงอยู่บ่ได้โดนน่ะนะ
อ๋อแม่นๆๆค่ะนี่
มักแบบมาดูข้างนอกไปจังซี่นะ
ค่ะค่ะนี่ค่ะ
แค่ได้มาสัมผัสตรงนี้ตรงนี้ก็พอแล้วล่ะ
ใช่เบิ่งแหน่ทุกคนคนรอคิวเนาะค่ะพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นรอคิวให้ดาเซ็นเสื้อให้แล้วก็ถ่ายรูปเนาะจับมือหมานค่ะมีแม่คนหนึ่งค่ะเพิ่นถูกเลขหลายแล้วก็ติดหนี้ไอ้ธ.ก.ส. อิหยังเพิ่นก็ถูกเลขเพิ่นก็เอาเงินไปจ่ายค่ะอันนี้ความเชื่อของเพิ่นเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ซื้อรถปิกอัปเงินสดถูกหลายรอบหลายเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็ไปตีๆแล้วก็ถูกตีก็ถูกค่ะ
อืม คือคนเรามันต้องมีบุญวาสนาบุญสัมพันธ์กันเด้
มัน เนี่ยสัมพันธ์กันไงเออใช่นี่เห็นบ่คะ
ที่สำคัญอันนั้นแน่ ประมาณนั้น แล้วก็อยู่ที่ศรัทธาอยู่ที่จิตใจของคนคนนั้นนำแหละของคนคนนั้นพร้อม
ว่าเราศรัทธา เขาส่ำใดค่ะแม่นนี่ค่ะเห็นบ่คะ
ถ้าคนคิ
โอ้โฮค่ะ
ดบ่ดีใจบ่ดี
ถ้าคิดบ่ดีอยู่นำอีหล่าได้บ่โลนค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเห็นบ่คะ
บ่ได้บ่ได้ กายวาจาใส่สุจริตคือดีต่ออยู่แล้วดีต่อใจของทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ แม่นค่ะโอ้โฮค่ะแม่นๆค่ะแม่ อีแม่ติดตามอีหล่ามานานไป
ติดตามมานานแล้วล่ะแต่ว่านั่น ถ้าสิให้
เหมือนเป็นพลังเงียบบ่
แม่น
เออ <chuckles> แล้วยังไง
บ่ ได้พลังเงียบหรอกแต่ว่าติดต่อเอาติดตามน้องข้างนอกอะ
ในแพลตฟอร์มที่แบบว่ายูทูบหรือว่าเบิ่งจั่งซี้บ่
เออบัดนี้แหละแต่ว่าบ่ได้เข้าบ้านรักโน่นรักนี่ก็บ่ได้เข้าเพราะว่าบ่อยากเข้าไปลึกซึ้งกว่านั้นน่ะคือเราติดตามแบบเงียบๆเชียร์น้องคอยเชียร์น้องคอยเบิ่งน้องอยู่จั่งซี้แต่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะแฟนหนูคือกันแฟนหนูคือกัน ค่ะแฟนหนูคือกันเพิ่นก็เชียร์อยู่ห่างๆจนมื้อหนึ่งเพิ่นได้ว่าอยากมาถ่ายคลิปอิหยังซี้แหมแม่เออค่ะ
ห่างๆจั่งซี้ อืม บ่อยากเข้าไปวุ่นวายถึงขนาดนั้นหั้นนะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเสื้อนี่เป็นคอลเลกชันใหม่เด้อค่ะเพิ่งออกมาเลยเด้อค่ะยังบ่ทันได้มีไผมางานนี่งานแรกเด้อค่ะเสื้อชุดนี้นี่เสื้อสีนี่เป็นเพิ่งจะมีค่ะหนูเองก็บ่ได้เดะเพิ่งมาใหม่เด้อค่ะนี่ค่ะ
ไว้กล้องแต่ละกล้องเนาะ เพิ่งมาใหม่นี่มาใหม่มาใหม่เด้อ
ใหม่เด้อค่ะหนูเองก็ยังบ่ทันมีซ้ำหนูมีแต่คอลเลกชันเก่าค่ะนี่ค่ะ
อันนี้แม่นเลาะมันทักมาให้มาซื้อให้เพิ่น
เพิ่งเฮ็ดเลยแหละเพิ่งเฮ็ดมาใหม่ๆเลยแหละสดๆร้อนๆ
เออนั่น 320
<laughs> แม่นค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะนี่ค่ะตัวใหม่ ค่ะถ่ายรูปนำอีหล่าเด้อค่ะเด้อค่ะ <chuckles> ค่ะ นี่ค่ะพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นถ่ายค่ะอันเข้าไปบ่ค่อยได้เด้อค่ะคนหลายคักค่ะนี่ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะท่าเซ็นเลยค่ะท่าเซ็นเลยค่ะ นี่ท่าถ่ายรูปนำเพิ่นเลยเด้อค่ะเด้อให้พี่หมอนอิงถ่ายให้เด้อค่ะ พ่อๆแม่ FC เพิ่นมาเต็มเลยค่ะทุกคน นะคะเนาะเออค่ะพู้นน่ะเบิ่งแหน่พู้นโอ๊ยค่ะ ตารักของเพิ่นได้ตะมุตะมิแฮ่งผู้น้อยๆสาบัดทีแนมบ่เห็นจ้อยแม่นบ่ <laughs> แฮ่งผู้น้อยๆสาขาอยู่ข้างหลังแนมบ่เห็นจ้อยเด้อจ้านี่เห็นบ่ค่ะอีดามาค่ะคนพู้นน่ะอุ๊ยเต็มเดินเลยตัวนี้เพิ่นลอยมาทางข้างหลังเด้อค่ะเพิ่นลอยมาข้างหลังค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ
ตอนนี้ยังมีไม่มีครับ
นี่ค่ะเห็นบ่คะนี่
ปลอดฝนปลอดฝน
มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อค่ะ
ฝนไม่ตกครับ
นี่ฝนบ่ตกค่ะ
ไม่มีฝน
แจ้งจ่างป่างค่ะมื้อนี้ นี่เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เยอะเยอะค่ะโนพ่อแม่ FC เยอะค่ะ FC ค่ะ FC เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนมาให้กำลังใจได้เห็นบ่คะ อาค่ะได้ลายเซ็นค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะพ่อกรรชัย อา นี่ ค่ะ เป็นอยู่บ่คะ ค่ะ อืม เบิ่งค่ะ รอคิวเลยค่ะ โอ้โฮ FC ค่ะ รอคิวเป็นแถวเลยเห็นบ่ค่ะ รอคิวเพื่อว่าให้อีหล่าเซ็นเสื้อให้เด้อค่ะ ซื้อเสื้อแล้วให้หล่าเซ็นให้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ อา นะคะ นี่พาเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ เข้าไปเบิ่งอีหล่าใกล้ๆ นะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตัวน้อยค่ะ เซ็นเสื้อ
เอาที่ดีกว่าครับภาษา FC เด้อ FC เด้อ